สวัสดีค่ะ มากินนะคะก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูนะคะ นี่ค่ะ มากินกับข้าวนะคะ ข้าวเดี๋ยวเราตั้งตรงนี้มองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ ข้าวนิดเดียว นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะคะ อืม สดน้ำร้อนๆเลยจ้า ใส่ผักคะน้าเนาะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ กำลังกำลังร้อนๆอยู่ค่ะ ร้อนมาก ค่ะ ร้อนๆนะคะ ซูซ่าเลย ข้าวแบบนี้ ต้องกินแบบนี้ ไม่ได้ดังใจ กินอร่อยดูหนังไปด้วยค่ะ กินบะหมี่ เป็นของที่เราชอบที่สุด กินกับเกาเหลานะคะ กินกับข้าว อุ้ยอร่อยมาก นี่ค่ะ มันก็ไม่เผ็ดนะคะ เวลาเราไว้นั่นแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นเผ็ด เริ่มแล้วล่ะค่ะ คุณหมา เดี๋ยวส่งไปเป็นสุนัขตำรวจซะเลยนะ อืมยังอีกลูก แต่ทะเลาะกันเด็กอยู่กัน สองตัวพี่น้องเนี่ยทะเลาะกันได้ กินกันได้เลยนะจ๊ะ อากาศนี่ร้อนมาก อืม นี่ข้าวนะคะ ข้าวสองมือ ป้องกันโรคเหน็บชา กินกำลังดีนะคะไม่เผ็ดค่ะ วันนี้กินน้ำเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินเพราะว่าอากาศมันร้อนมันหิวแต่น้ำ หิวน้ำก่อนแล้วเนี่ยเผ็ด ก็ไม่เผ็ดนะแต่ก็หิวน้ำ ข้าวค่ะ อืม กินข้าวซ้อมมือสักนิดหนึ่ง ข้าวซ้อมมือนะคะมันจะออกมันๆกรุบๆ ผักคะน้านี่เป็นผักคะน้าต้นเล็กนะอ่อน ไม่แข็ง มากินกันใครยังไม่กินข้าวก็ไม่มีอะไรก็มาทำกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน มากินกันเลยจ้า ข้าว ช่วงนี้วันๆกันได้แต่กินนะคะ เราอยากจะทานอะไรเราก็ซื้อมาแล้วเราก็มาลงคลิปว่าวันนี้เราทานแบบนี้ กินทุกวันมันก็มีคลิปลงทุกวัน เพราะชอบกินอาหาร ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะคะ แต่แต่ก่อนถ่ายตอนวิธีทำปัจจุบันเปลี่ยนเป็นการกินดีกว่า ทำเสร็จก็กิน จะอิ่มแล้วค่ะเนี่ย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ เรากินต่อนะคะ มาขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเรานะคะ ก็ขอให้มีความสุขไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ขอกินข้าวนี่หมดคำเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ